สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ นุ่น ธนัชพร ทองโขนงค่ะ
เฟย์ ฌัชชาพร คำแสนค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการวาไรตี้สำหรับเด็กๆ ร้องเล่นเต้นพูดเก่งได้ดังฝัน เพราะฉะนั้นมีอย่าเก็บไว้ เอามาโชว์ เอามาแชร์ให้โลกได้รู้กันไปเลย
ใช่แล้วล่ะค่ะ วันนี้นะคะพวกเราจะมีภาพกิจกรรมอะไรมาฝากสำหรับเหล่าเยาวชนนะคะ คนรักเสียงเพลงอย่างพวกเราว่าใครไปทำอะไรที่ไหนอย่างไร
ค่ะ
เราจะได้รู้กันแน่นอน เพราะว่าตอนนี้ทุกคนอยู่กับเราในรายการ The Show รายการที่มีดีต้องเอามาโชว์มีโชว์ต้องเอามาแชร์ค่ะ
The Show รายการที่มีดีต้องเอามาโชว์มีโชว์ต้องเอามาแชร์ค่ะ และนอกเหนือนะคะจากกิจกรรมของเราในวันนี้นะคะ ในช่วงสตาร์รับเชิญเนี่ยเราก็ยังมีแขกรับเชิญสุด exclusive นะคะ ที่จะมาแนะนำให้ท่านผู้ชมได้รู้จักกันด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นใครก็อย่าลืมไปติดตามกันด้วยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ นุ่นจะบอกว่าน้องคนนี้นะคะเขาน่ารักมากๆเลย แล้วก็มีเสียงที่ไพเราะมากๆ ถึงขนาดขั้นที่เนี่ยพี่ติ๊กชีโร่นะคะขึ้นไป
ค่ะ
featuring กันตัวต่อตัวบนเวทีเลยพูลวิชชอ
โอ้ โอ้ยคุณนุ่นฉันก็รู้คุณนะก็อิจฉาทุกคนนั่นแหละเอาละค่ะแต่ก็อย่าลืมไปติดตามกันนะคะ แล้วก็ท่านผู้ชมนะคะสามารถให้กำลังใจนะคะ พวกเรานะคะได้ที่แฟนเพจรายการ The Show Variety ชอบก็กดไลค์ถ้าใช่ก็กดแชร์ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ มาถึงกิจกรรมแรกนะคะ ที่นุ่นจะพาทุกคนไปชมกันในวันนี้ก็คือ The Show นะคะ ได้มีภาพบรรยากาศการฝึกซ้อมของเหล่านักแสดง จากละครเวทีเรื่อง โลกแห่งนิทานค่ะ พวกเขาได้ทำการฝึกซ้อมอัดเสียงนะคะ เพื่อใช้ไว้สำหรับการแสดงในเดือนพฤษภาคมนี้ค่ะเอาละค่ะ
ค่ะ
เราไปชมภาพบรรยากาศในการซ้อมกันเลย ไปเลย
ต้องยอมงานที่ชอบทำนู่นนี่นั่นโน่นมากมาย อย่างเช่นสร้างบ้านใช่สร้างบ้าน เห็นฉันเป็นตัวอะไร ไม่ใช่ฉันเลย ไม่ใช่ฉันเลยสักนิด
นกร้องเป็นเพลง ลมพัดหรือฝนตก แดดออกก็ได้ทั้งหมดเต้นรำกันไหม มาทำเป็น
เมื่อวันจันทร์ที่ 21 มีนาคมที่ผ่านมา เหล่านักแสดงจากละครเวทีโลกแห่งนิทาน ที่มีนักเรียนจาก Star Maker หลายสาขามาร่วมกันทำการแสดงนั้น ได้ทำการฝึกซ้อมและเข้าห้องบันทึกเสียง เพื่อเตรียมความพร้อมในการแสดง ซึ่งงานนี้ทุกคนตั้งใจอย่างมากเลยทีเดียว เพื่อให้ท่านผู้ชมได้มีความสุขและสนุกกับการชมละครในปีนี้ ซึ่งละครเวทีนี้เป็นส่วนหนึ่งในการประกวด Star Maker Singing Contest 2016 นั่นเอง โดยจะทำการแสดงและประกวดกันในวันที่ 14-15 พฤษภาคม 2559 นี้ ณ หอประชุมใหญ่กรมประชาสัมพันธ์ค่ะ
ประสานอารมณ์เพลงเปล่งเสียงร้องสอดคล้องด้วยลีลาจากใจสู่ใจ ด้วยใจศรัทธาจากตาสู่ตา ด้วยภาษาเพลง จับมือกันเติมฝันในดวงใจให้กับใครคนไหนที่มีเพลง
ค่ะเอาเป็นว่าก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนเลยนะคะ แล้วก็ถ้าผู้ชมคนไหนนะคะ สนใจอยากจะเข้าชมการประกวดของเรานะคะ ก็สามารถหาซื้อบัตรนะคะ ได้ที่ Star Maker ทุกสาขาเลยค่ะ
ใช่ค่ะ เพราะเวทีการประกวด Star Maker Singing Contest ของเราเปิดโอกาสให้สำหรับน้องๆทุกๆคนในทุกๆปีอยู่แล้วค่ะ ซึ่งในแต่ละปีนะคะทีมงานก็จะไม่เหมือนกันนะคะ เพื่อความท้าทายแก่ผู้เข้าประกวดค่ะ แต่ในตอนนี้เรามาพบกับแขกรับเชิญของเราดีกว่าค่ะ ในช่วง Star Talk ค่ะ
But I'm dancing with another man. Although it hurts, I'll be the first to say that you were wrong.
นึกถึงเหตุการณ์ตอนที่รักกัน มันยังอิน
ในหัวใจ อยากหลอกตัวเองลืมเขา
อยากบอกตัวเอง ลืมเขาสักทีแล้วมี
แล้วมีไหม
ไหม Yeah.
ค่ะ และตอนนี้นะคะน้องแบมก็ได้อยู่กับพวกเราเรียบร้อยแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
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 ค่ะ เรามาให้น้องแบมแนะนำตัวกันนะคะ
สวัสดีค่ะ แบมณัฐวรา มานิสิทธิสุขนะคะ หรืออีกชื่อหนึ่งแบม The Voice Kids ค่ะ
ค่ะ และเมื่อสักครู่นี้นะคะ เราก็ได้เห็นผลงานของน้องแบมไปแล้วนะคะ เป็นตัวอย่าง ซึ่งกำลังทำอะไรอยู่เอ่ย battle อยู่กับพี่ติ๊กชีโร่บนเวทีนะคะ ใน The Voice Kids Season 4 ซึ่งแบบว่าดิฉันรู้สึกว่าเฮ้ยสุดยอดมากเลยอะเลยแบบอยากรู้นะคะว่าทำไมถึงไปรายการนี้คิดยังไงอะไรยังไงมีอะไรเปล่า
ถ้าถามว่าทำไมอยากไปรายการนี้เหรอคะ ก็เพราะว่า รายการนี้เป็นรายการที่เด็กทุกคนใฝ่ฝันอยากไปค่ะ ซึ่งแบมเองก็เป็นหนึ่งในคนนั้น แล้วพอปีนี้ได้มีโอกาสไป คิดว่าพร้อมแล้ว แบมก็ไปค่ะ แล้วได้มีโอกาสติดเข้าไปในรอบลึกๆของ The Voice ค่ะ ก็เลย
อ๋อ
ใช่ มีประสบการณ์เยอะใช่
นะคะเรียกว่าก็ต้องแบบว่ามีการฝึกฝนมาแบบมากพอสมควรเลยทีเดียวแล้วแบบอยากรู้ว่าแบบคือไปถึงนี่ก็ไปรอบอันนั้นนะตึ้งๆเลยป่ะคะที่กดใช่ไหมแบบ
ใช่แบบไปลงชื่อเสร็จแล้วก็ขึ้นไปประกวดเลยประกวดเสร็จแล้วก็แบบเลิกได้
ฉันผ่าน ก็ หรือเปล่าหรือว่า จะต้องทำอะไรก่อนมั่ง
เออไม่ถ้าแบบบาง
ใช่ไหม
พี่แบมพูด
คนเนี่ยอย่างฉัน
พูดอยู่สามสี่
ก็สำหรับblind audition นะคะเวลาคนที่จะไปอะค่ะ ต้องผ่านรอบต้องสองสามรอบแบบเยอะมากค่ะ อย่างเช่น
มันมีรอบอะไรมั่งอะคะสามสองรอบที่เยอะ
อย่างแบมไปนะคะ ก็รอบแรกสำหรับคนกรุงเทพนะคะ ก็จะไปที่ RCA
อืม
ไปสมัครค่ะ แล้วก็ไปร้องให้กรรมการฟัง แล้วพอหลังจากนั้นทีมงานก็จะติดต่อมาค่ะ
แต่ว่าอันนี้คือไม่ใช่รอบปึ้งๆใช่ไหมอ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะไปคุยกับทีมงานค่ะ หรือ Music Director ค่ะ เพื่อไปเลือกเพลงค่ะ ที่จะร้องใน Blind Audition ใช่
อ๋อค่ะก็คือกว่าที่จะไปถึงแบบว่าถึงรอบลึกๆแบบนั้นเนี่ยมันก็ต้องใช้แบบว่าความสามารถมากพอสมควร
เดี๋ยวเดี๋ยวเธอพักเรื่องนั้นไว้ก่อน คือว่าตอนเนี้ยนะคะ
ใช่หรอ
ฉันน่ามีภาพบรรยากาศนะของรุ่นน้อง Star Maker ของเราเนี่ยได้ไปโชว์ความสามารถบนเวทีคอนเสิร์ตสามแยกปากหวานเธอได้ดูใช่ปะ
อ๋อ เอ้ยฉันได้ดูที่เด็กเราไปเยอะๆใช่ปะโอ้ยฉันชอบมากเลยเก่งมา
ใช่แล้ว
กรู้สึกแบบว่า happy รุ่นน้องแบบเรียนตามรอยฉันไงคือฉันเป็นคนเก่ง
ที่ไหนอะ
อยากรู้ใช่ไหมว่าที่ไหน
เออ
ไปชมภาพบรรยากาศกันเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ
ไปเลย เมื่อวันเสาร์ที่ 19 และอาทิตย์ที่ 20 มีนาคมที่ผ่านมา มีการจัดคอนเสิร์ตของศิลปินมากความสามารถอย่างออฟปองศักดิ์ ว่านธนกฤต ป๊อปปองกูล ในคอนเสิร์ตที่ชื่อว่า สามแยกปากหวานซีซั่น4 กลับชาติมากัด ซึ่งจัดขึ้นที่พารากอนฮอลล์สยามพารากอน โดยงานนี้นักเรียน Star Maker ของเราได้มีโอกาสไปร่วมขึ้นคอนเสิร์ตในครั้งนี้อีกด้วย เช่น น้องผิงหยาง น้องแพรวา จาก Star Maker บางนา น้องเจฟฟี่ น้องโจอี้ จาก Star Maker สยามพารากอน เป็นต้นค่ะ
รักที่เอ่ยได้ยินว่าดีของหัวใจ ฉันคนนี้ยังเหงายังเหงาที่หัวใจไอ้ รักที่เอ่ยไม่เคยในใจก็ของใจ เขาคนไหนจะคอยมามองมาจ้องตา
ค่ะและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งนะคะ ความสามารถของเยาวชนคนรักเสียงเพลงของพวกเรา ชาว Star Maker นี่ความสามารถล้นหลามจริงเลยค่ะเลยทำให้ได้แบบได้แสดงบนเวทีต่างๆ มากมายเลยค่ะ
ค่ะ ใช่แล้วเพราะว่าเราเนี่ยไม่มีอะไรที่ได้มาง่ายๆหรอกนะคะก็คงต้องมีการเตรียมตัวมีการฝึกฝนก็อย่างที่เราค้างไว้ในเบรกที่แล้วนะคะว่าน้องแบมเนี่ยมีการเตรียมตัวอะไรยังไงบ้างนะคะก่อนที่จะไปรายการ
เนาะ ค่ะ
The Voice Kids Season 4ค่ะ
โหหัวใจแห่งการเตรียมตัวคือการซ้อมนะคะ
ดี
ทุกคนต้องซ้อมหนักมากค่ะ เพื่อจะมาถึงจุดจุดหนึ่งที่ อย่างสมมติจุดที่แบมได้เข้า The Voice ค่ะ แบมก็ซ้อมหนักมาก อย่างเช่น ซ้อมทุกวันวันละ3ครั้งอย่างเงี้ยค่ะ ใช่
โอ้ยอย่างนี้กำลังใจก็ต้องสำคัญมากเลยใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่
ใช่ค่ะใช่
ใช่ไหมคะ
ใช่ เพราะว่าพ่อแม่แบมคือตามไปดูตอนแบมเรียนร้องเพลงตลอดค่ะ แล้วก็ตามให้กำลังใจในบนเวทีต่างๆที่แบมไปค่ะ แบมก็ได้แบบกำลังใจฮึดสู้จากอันนั้นด้วย
โอ้ไม่น่าทำไมถึงแบบว่ามีกำลังใจล้นเหลือ ถึงแม้ว่าเราจะแบบ ไปได้ไม่ถึงจุดสูงสุดของรายการแต่เราก็แบบว่า ชนะ
เนาะ
ตัวเองอะเนาะ
ชนะใจตัวเองไปแล
แบบว่าขีดเราขีดไว้เท่านี้แต่มันแบบว่าได้เยอะกว่านั้นอะไรอย่างเงี้ยใช่
้ ว
ใช่
ไหม
คือท้อได้แต่ห้ามถอยค่ะ
นี่แล้วแบมคิดได้แล้วแบมได้คิดหรือเปล่าว่าแบบว่าจะทำยังไงต่อกับการร้องเพลงนี้จะไปไหนไหมอะไรอย่างงี้
แบมก็คงฝึกหาประสบการณ์ไปเรื่อยๆอะค่ะ อย่างเช่นแบบขึ้นเวทีเล็กๆ เล็กหรือใหญ่ยังไงก็ได้ค่ะ แต่ว่ายังไงคือใช่
คือไปหมดว่างั้น
คือขึ้นเวทีมันจะฝึกความกล้าให้เราค่ะ แล้วก็ทำให้เรามีความเชื่อกับการร้องเพลงมากขึ้น ใช่
โอ้โหเยี่ยมเลยนะคะขอเสียงตบมือให้แบมหน่อยค่ะ จะบอกว่าเนี่ยนะคะสำหรับใครน้องบางคนนะคะที่แบบผิดหวังแบบยังไม่ถึงเป็นจุดสูงสุดที่เราต้องการอะไรอย่างเงี้ยเอาตัวน้องแบมเป็นตัวอย่างได้เลยนะคะแล้วก็ขอ่บคุณแบมมากเลยนะคะที่เสียสละเวลานะคะมาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ค่ะขอบคุณมากเลยนะคะแล้วก็มาที่นี่แล้วเนี่ยยังไงก็ต้องโชว์น้ำเสียงกันสักหน่อยนะ
ใช่ ใช
เอาแน่นอน
โอเคค่ะเยี่ยมไปเลยแล้วก่อนที่เราจะไปฟังเสียงเพราะๆนะคะจากน้องแบมแบมเนี่ยแล้วก็ขอเบรกสุดท้ายนะคะด้วยกิจกรรมความสามารถนะคะจากน้องๆของ Star Maker ก่อนเลยค่ะ
ไปกันเลยไปเลยไปเลยไปเล
กันเลย
ย
มีไฟ มีพลัง ความฝันไม่ไกล
น้องเจฟฟี่และโจอี้นักเรียน Star Maker สาขาสยามพารากอนได้ร่วมแสดงคอนเสิร์ตเพลงจีนเสียงเพลงและรอยยิ้มครั้งที่ 4 ร่วมกับคณะนักร้องเยาวชนเสี่ยวหลันฮัวเมื่อวันที่ 20 มีนาคม 2559 ที่ผ่านมานี้ณโรงละครอักษราคิงเพาเวอร์ค่ะ
ดวงดาว ใจของเรากำหนดเอง
ขอแสดงความยินดีกับน้องเอิญเด็กหญิงธมนวันพุ่มเจริญนักเรียน Star Maker สาขาบางกะปิกับรางวัลชนะเลิศการประกวดการ์ตูนแฟนคลับที่ The Walk เกษตรนวมินทร์เมื่อวันที่ 20 มีนาคม 2559 ที่ผ่านมานี้ค่ะ
ดาวเดินแต่งตามฟ้าใส ดาวดวงใหม่ฟากฟ้าเองว่า
ขอขอบคุณครูอ้วนมณีนุชและทีมครู Star Maker สยามพารากอน Star Maker เซ็นทรัลบางนา ครูก๊อฟ ครูปอ ครูมิกกี้ และครูภาษาจีน จากสถาบัน ECC ที่ให้การฝึกซ้อมร้องเพลงเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้กับพี่ยาย่าอุรัสยาในงานเปิดตัวแบรนด์ลังนกเมื่อวันที่ 16 มีนาคม 2559 ที่ผ่านมานี้ค่ะ ขอบคุณพี่ยาย่าด้วยนะคะที่ไว้วางใจเรา ขอบอกว่าน่ารักมากๆเลยล่ะค่ะ
จับมือกันประสานอารมณ์เพลงเปล่งเสียงร้องสอดคล้องด้วยลีลา
โอ้โห เยี่ยม ไปเลยล่ะค่ะ ยังไงนะคะ ขอขอบคุณทุกคนมาก ๆ เลยค่ะ ที่ติดตามพวกเรามาจนถึงตอนนี้ ทุกคนนะคะสามารถติดตามความเคลื่อนไหวของพวกเราได้ที่แฟนเพจ The Show Variety ค่ะ และสามารถอัปเดตข่าวสารจาก Star Maker ได้ที่แฟนเพจ Star Maker Show ค่ะ
ค่ะและสำหรับวันนี้นะคะก็หมดเวลาของพวกเราสองคนแล้วนะคะท่านผู้ชมนะคะสามารถติดตามชมพวกเราสองคนนะคะ ได้ใหม่ในรายการ The Show Variety รายการที่มีดีต้องเอามาโชว์
รายการที่มีดีต้องเอามาโชว์มีโชว์ต้องเอามาแชร์ค่ะ
มีโชว์ต้องเอามาแชร์ค่ะ
ส่วนใครนะคะที่จะมาร่วมพูดคุยกับเราในสัปดาห์ต่อไป ก็ต้องติดตามรับชมกันเลยนะคะสำหรับวันนี้นุ่น ธนชพรทองขนง
เฟย์ ฌัชชาพร คำแสนค่ะ ก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
It all just sounds like ooh, ooh, ooh. Too young, too dumb to realize that you should have bought me flowers and held my hand. Should have given me all your hours when you hear the shades. Take me to every party, 'cause all I wanted to do was dance. But now, baby, I'm dancing, but I'm dancing with another man. Although it hurts, I'll be the first to say that you are wrong. Oh, you know it's probably much too late to try and apologize for your mistakes, but I just want you to know I wish you bought me flowers, wish you held my hand, gave me all your hours, and you hit the shades, did all the things you should have done when you were my man.